ทำอะไร ทำอะไร โอ้โห ฝนจะตกแล้วพี่น้อง ชี้อะไรกันโอ้โหชี้อะไรกันสิ พี่เพชรไล่ฝนหน่อยไล่ฝนหน่อย ฝนตกมาแล้วไล่ฝนหน่อย อืม
ส่งเลยเนาะ
อืม เพชรไล่ฝนพี่น้อง จากไม่สบายมาไล่ฝนเอ้า มันจะเปียกแล้วไม่เปียกหนุนมืดตื้อๆมาแล้วลมด้วยเอ้า โอ้โห เอา ฝนตกแรงแล้วคุณพี่ <laughs> ไม่ทันแล้วนี่ตกแล้วตกแล้ว ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องนุ่น โอ้โห ไม่อยู่รอบนี้ อาจารย์เพชร ไล่ฝนจะได้ผลไหมพี่น้องรอบนี้ จากที่ผ่านๆมาได้ผล รอบนี้จะได้ผลไหมพี่น้อง เอาไป ฟังเพียงเอาเพียงแล้ว ตาย ฝนมาแรงแล้ว ไม่อยู่แล้วอันนี้ วิชาอาจารย์เพชร เสื่อมแล้วพี่น้องฝนมาอย่างแรงเลย มันไม่ <laughs> ไม่ใช่ไล่ฝนแล้วเรียกฝนแล้ว
คาถาผิดแม่
คาถาผิดแน่นอนแบบนี้ โน่น โอ้โห
คาถาผิด
ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ๋ย โอ้ยลมแรงด้วยพี่น้องเอ๋ยโอ้โห ปอดมืดตึ๊บมาเลยนี่ มืดมาเลยพี่น้องเอ๋ยนู่น จะทำยังไงนี่ ไปทำยังไงเปียกไปแล้ว มาสัมภาษณ์วิชาอาจารย์เพชรหน่อย รอบนี้ผ่านไหม
ไม่ได้ผลรอบที่รอบที่ผ่านมาฟลุกเอง ฟลุกฟลุก
รอบนี้ไม่ได้ผลใช่ไหม
เอออ่านคาถาผิด
เฮ้ย โอ้ครับพี่น้องเปียกหมดเลย หายเล็บเลยตรงนั้น โอ้โห จะอยู่กันแบบไหนวันนี้พี่น้องเอ๋ย น้ำไหลแรงพี่น้องน้ำป่าทะลักแล้วนน <laughs> ข้ามล่องน้ำแล้วพี่น้องน้ำป่าทะลักแล้ว เปียกแล้วพี่น้องเอ๋ยจะอยู่กันแบบไหนนี่ วิชาอาจารย์เพชรหมอผีรอบนี้ไม่ได้ผลครับพี่น้อง ยังมืดเหมือนเดิมครับผม อาจารย์เพชรเอ้ยรอบนี้ไม่ได้ผลเด้อเปียกหมดแล้ว ยังฝนตกอยู่ครับพี่น้อง ไปไปดูผลงานของพี่เพชร ดูตรงที่แกจุดธูป นี่ครับผลงาน โอ้โหธูปดับเลยพี่น้องฝนมาแรง สว่างแล้วครับเริ่มสว่างแล้ว เราจะไปสัมภาษณ์พี่เพชรกันครับผม ว่าทำไมรอบนี้ถึงไม่ได้ผล คุณพี่ครับ
ว่าไง
รอบนี้ทำไมถึงฝนตกครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับมันมาแรงเกิน
มาแรงเกินใช่ไหมครับ
กระทาก็เอามาอยู่แล้วพี่น้อง
กระทาเอาไม่อยู่ใช่ไหม
อ่ามันพายุมันเข้า
เอา พายุมันเข้า
อืมนี่เด็กมันเข้าไปแล้ว
อืม อ๋อ
มันตก ตกตกไม่นาน
ตกไม่นานแต่มาแรงนะคุณพี่
อ่าตกไม่นาน มาแรงมาแรง
รอบหน้าแก้ตัวใหม่ใช่ไหมครับ
อ่ารอบหน้าเจอรอบหน้าเจอกันไหมพี่น้อง
ครับผม ผู้ใหญ่